แพงเนาะประถมบันเทิงศิลป์ระเบียบ
สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเอฟ
หมอลำใจเกินร้อยนะจ๊ะโอ้สุดยอดเลยแม่ส่งยังแม่
ซีบอสโจเอฟ ซีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับ อ่ะครับตอนนี้สดๆที่หน้างาน
ส่งระบอก ส่งแล้ว เดี๋ยวเพื่อได้มาแพ้ผู้โชคดีที่จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะอำเภอจังหาร
บ้านหนองตอ อำเภอจังหารร้อยเอ็ดครับพาพี่น้อง เอฟ ซี มาเบิ่งกัน
สุดยอดไหมคะคุณพี่ สุดยอดไหมคะคุณพี่ดื่มเอ็มร้อยห้าสิบหรือยังคะ เพิ่มความสดชื่นไอ้
สถานที่นะครับ
โยห่วงใจเกินร้อยกับใช่ค่ะมีเกมให้เล่นด้วยเนาะอีกจักหน่อยหมอลำซีเลนแล้วนะผู้ใดมาหอดแล้วซื้อแนวอยู่แนวกินแล้วแรกก็สามารถย่างเข้ามาได้เด้อค่ะย่างเข้ามาอยู่ซ้ายมือจะมีบูธเอ็มร้อยห้าสิบเลยขวามือจะเป็น
งาน ลานอยู่หลังวัดครับ บรรยากาศเอาพาพี่น้องเบิ่งข้างหน้าอู้ล่มนะ ลมหนาว
บูธอร่อย
เอาสวัสดีครับพ่อ
ขออนุญาต หนุ่มสอ
ครับพ่อสวัสดีครับพ่อ
ผมจำได้อยู่
อ๋อ
อุ๋งอิ๋งยังไม่มาเนาะ
บอครับอีหลาท่านได้เขามาหอดครับ
อยู่บ้านนี่เนาะเจ้า บ้านนั้นก็
ผมอยู่กับมาอาศัยนี่
เออผมน่าสายบ้านพุทธของไทยบ่
แมนแมนแมน
รู้จักสมานบ่
มันไดเสี่ยงกงบ่ประมาณไหน
อ่าสมานที่มีลูกสีเรื่องนั่นน่ะ
อืมเพิ่นอยู่ของใช่บ่
อ่าของไทย
มันต้องเบิ่งตำบลเลย
สมานหนองเสนา
อ่า
ในบ้านเก่า
โอ้ถ้าของใช่ของผมอยู่โคกสะอาดพูนอยู่อำเภอของใช่คนละตำบลผม
เนาะ
เพิ่งเลิกงานก็เลยเพิ่งมา
เห็นเจ้าอยู่
ครับ
ผมอยู่จังหวัดน่านแต่บ้านผมอยู่นี่แหละ
อืม
ผมยังบ่เมียก็เลยถามว่าอุ้งอิงอยู่แล้ววัน
อีพ่ออยู่อีพ่ออยู่นั่น
อยู่น่านแล้ววันอุ้งอิงมานี่เข้าทางไหนนี่
น่าจะเนี่ยเสียนนท์ก็ทายอยู่หั่นนี่สิเข้ามาทางในนี่ล่ะผมว่าเพราะว่า
เสียนนท์มาแล้ว
นั่นเด้เสียนนท์ไทยเพราะว่าเสียนนท์มาจากชัยภูมิเด้
นั่นนะ
แม่น
เดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายรูป
อันอีพ่อเดี๋ยวถามก่อนอยู่น่านคือได้มาอยู่นี่เป็นเคยวันนี้บ่
ผมคนกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ไปมีครอบครัวอยู่
ผมไปรับราชการที่นู่น
โอ้รับราชการยังคันได้เกษียณแม่นบ่
ที่จังหวัดน่าน ยังได้เมียได้เมียที่น่านเมียแล้วชวนมาดูไม่ไม่มาไม่รู้เรื่องเออไม่รู้เรื่องกันไปเถอะ
มาบ่บัดนี้มื้อนี้มาบ่
ก็ก็เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงติดตามมามันเด้งขึ้นตั้งแต่วันที่สิบสี่มกรา
อืม
ตั้งแต่นั้นมาดูอุ๋งอิ๋ง
ครับ
ถ้าอุ๋งอิ๋งจะเล่นตีสองตีสามเลยเนาะ
ครับ
เราจะนอนก่อนมาตื่นมาตีสี่ตีห้าก็เปิดดูอุ๋งอิ๋งกัน
ตื่นขึ้นตีสี่ก็ต้องเบิ่งก่อนมันเถาะ
เออเบิ่งอุ๋งอิ๋งกัน
ก่อนสิลุกออกจากบ้านนี่
อ่าก่อนที่ไปติดตาม
แสดงว่า
ข่าวบิ๊กโจ๊กบิ๊กการเมืองอะไรต้องดูอุ๋งอิ๋งกัน
เบิ่งมาครบสองปีแล้วแม่นบ่นี่
สองปีตลอด
เออ
ผมรู้จักหมดเนี่ย
เออ
ผมรู้จักหมดนี่ท่านผมยังรู้จัก
ครับอันนี้ผมมาในนาม เจ โอ มาใหม่ๆเข้าวงการแม่น
อ่านี่ เจโอหนึ่งหรือเอ สองนี่
เจ โอ หนึ่ง
แล้วก็มีผู้หญิงสาวกาฬสินธุ์เป็นพยาบาลอยู่ที่กระไส
น่นั่นน่ะเราตายอยู่ทางหน้าน่ะอ่า
อ่านั่นผมจำได้อยู่
ครับขอบคุณคุณพ่อที่อ่าไปรับราชการอยู่น่าน
อ่า อ่าอยู่นั่น
อืมมื้อนี้ก็แต่บ้านเกิดอยู่ไสก็
บ้านเกิดอยู่กรมราไสนี่แหละ
เอ้าก็นำกันตัวนี้
เจ้าจักวันน้ำจันทร์มันเขาล้ามมันเปียว่าน่ะสั
จาก
ก้อม
อ่า
อ่า
บ้าน
ผมก็ผมก็ศิษย์เก่ากรมราไสน่ะ
อืม
รุ่นยี่สิบไง
กลสผมจบฟ้าแดด
มาแดดที่อ่าเห็นจะว่าอยู่
แม่น ครับ
เอ๊ะอยู่ใส่เป็นบ้านเดียวก็บอกหมานบ่
แบบผมมันคนนั้นของใช้แต่ผมมันแต่เฮ็ดงานบรรจุ ผมลงตั้งแต่ปีสี่แปดผมอยู่กับมาใสเลย
อ่า
อยู่ทะเบียนกับไสเนี่ย
เป็นผู้บ่
บ่ให้ทะเบียนทะเบียนงานทะเบียนทะเบียนราษฎรเนี่ย
อ๋อ
ครับ
เพราะว่าผมผมก็มานี่ผมนานๆมาทีผมดูสาวน้อยสองครั้งครั้งแรกอยู่ที่อำเภอพยัคฆ์
เอามา อ่า
บ้านสบากงานฝังลูกนิมิต
อ่า
อ่า
บัดนี้
แต่แต่ตอนอยู่พยัคฆ์ไม่ได้จับมือน้อง
อืม
ไม่ได้จับมือน้องก็ตังให้ไม่ได้จับเกรงใจ
อ่าอ่าอ่า
แต่มางวดนี่จะให้ให้รางวัลน้องก็ขอขอญาติลุงจับมือหน่อยมือเฮงมือหมานนี่สิแม่
ครับ จับจับมือหมานเนาะครับเนาะ
อ่าก็เลยจะมาเนี่ย
บัดนี้ ประทับใจหม่องใดเพิ่น
อุ๋งอิ๋งนั่นนะ
ได้ตามสองปีเนี่ย
เบื้องแรกๆก็น่าสงสาร
อืม
เออเด็กมันดูมันเรียบร้อยบ่มีพิษมีภัยกับใครอีล่านะ
อืม
เออแกไม่ได้สนใจไผแกเป็นคล้ายๆเป็นแม่พระของนั่นแหละ
ครับ
ไปว่าหยังเล่าก็บ่โกรธ
ครับ
เวลาไปอยู่บ้านเราก็บ้านๆเออไปว่าก็แม่ก็หยังไป
เออเมาะๆแมะๆครับ
โยก็ไปโดครับโยครับไอ้ขาวๆอะไรนั่นแหละ
ครับ อืม
เราโชคดีขนาดนักที่ว่าบอสโจรับเป็นลูกบุญธรรมนะ
ครับ
เออเป็นโชคดีแต่ไปอยู่วงอื่นจะกี่เป็นยังไง
ครับ
เห็นเราเห็นเราปลื้มแกแกน่ารักเห็นแต่ตัวน้อยๆซะละอยู่อยู่พยัคฆ์นะ
อืมๆๆ
ช่วงเมษาปีที่แล้วตัวน้อยๆก็เลยก็เลยมาเบิ่งอีก
อืม
อ่านในไลน์นี่ผู้ใดไปแตะอุ๋งอิงผู้ใดล่ะ
อา
โอ้โห เอฟซีนี่ลุมเลย
ไผมาเม้นบ่ได้แล้ว
เออมาเห็นบ่ได้
ในยูทูบ
เดินทางลบบ่ได้
เม้นลบบ่ได้อาเป็นถือว่าเป็นไอ้ผู้พิทักษ์ก็ว่าได้เนาะ
อ่า ครับคลิปที่ผมดูนะผมจะดูเสียนนท์
ครับ
อ่าเสียนนท์
พอกรรชัย
เออพรชัยนี่แหละ
อืม
นี่จะดูเนี่ย
ช่องหลัก
ช่องรักดูเสียนนท์
อืมๆๆ
แกจะบรรยายเป็นนั่น
ครับ
วันนี้แกก็พาลูกไปเที่ยวงานหลวงพ่อแลที่ชัยภูมิ
ชัยภูมิชัยภูมิเพิ่นเมื่อวานเพิ่นก็เห็นผมเบิ่งคลิปเพิ่นซื้อที่อยู่
อ่าชัยภูมิ อ่าซื้อที่ไปกับ
เออ ได้โอนที่
ไปกับแม่เฒ่ากับแม่
อาๆๆ
ผมก็เบิ้งผมติดตามตลอด
ถือว่า ถือว่า
นี่พ่อแม่นบ่นี่
แม่นเออ
เออเดี๋ยวจะไปถ่ายรูปก็เล่าอยู่
ถือ ถือว่าทุกคนน่ะ ทุกคนที่ได้อั่นมาใกล้อีหล่าน่ะสำเร็จเบิดเนาะ
แต่ว่า
อืม
แต่เราก็มีที่อยู่แถวจากกรมราไสว่าไสที่โมดก
อืม
กี่ไร่มันจะถือมาให้ให้ขายได้ก็อายคนเลยพวกนั้น
เออบ่อายดอกบ่อายดอกบ่อายดอก
บ่กล้าว่าเลย อีล่าขายอันนู้นนั่นขายที่หน่อย
อืม
โอ้ยถ้าขายได้ก็จะให้เป็นหมื่นไปแล้วเนาะ
อืม อาพู้นย่างไปหาเสี่ยนนท์ก่อนก็ได้ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อา บรรยากาศ
เอาลูกชายมาเนี่ยโมเมนต์อ่ะ ไอคิวไอทีอยู่เนี่ย
แม่นบ่ เออ
ย่างเข้ามาแล้วมามาแวะบูธเอ็มร้อยห้าสิบกันก่อนนะแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปครับถ่ายรูปกัน
ซ้ายมือเหลืองๆอยู่นี่มันเป็นกินเดียนเด้แต่ว่าเป็นเอ็มร้อยห้าสิบ
จังว่าโอ้ยอากาศกลับมาหนาวอีกครับพี่น้องครับ รักษาสุขภาพ
ส่วนเมียเมียถึงบ่สนใจแล้ว
ผู้ใดอยาก add ไลน์อยากมาได้
เอา
ว่าน้องอยู่บ้านก็บ่มา
เลยค่ะหรือว่า
เอาอวยพรให้ยีหลาเป็นภาษาเหนือกันนะภาษาน่าน
อ๋ออีล่าขอให้ เฮงๆปังๆนะล่ะเด้อเออเนี่ย ลุงก็อยู่ทางเหนือพุ่น
เออ
อ่าขอให้อีล่าเฮงๆปังๆ
ครับนี
อ่ารวยๆรวยๆล่ะ
่
นี่แม่นบ่นี่
แมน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  นะพี่น้องมาหอดมาถึงนะครับ
อ่าครับผมคุณพ่อคุณแม่จ๋า
เด้อพ่อเด้อ
จ๋าพ่อจ๋า
เจนนท์สวัสดีครับ
อ่ะเจริญดีครับครับ
ย่าเติบอยู่ประมาณเศร้าเมตรพ่อ
ผมมาจากจังหวัดน่านผม เอฟ ซี เอฟ ซี อุ๋งอิง
มาพ่อผม
โอ้ได้เลยค่ะได้เลย
ตั้งใจมา
ผมถ่ายให้เพื่อนเป็นคนกาฬสินธุ์คนกาฬสินธุ์ไปอยู่นั่น
ผมมาสองครั้ง ผมผมเป็นรับราชการที่โน่น
มาผมถ่ายให้เอารูปโทรศัพท์มา
ผมมาสองครั้งครั้งหนึ่งอยู่ที่อำเภอพยัคฆ์
คุณพี่คะ
ผมก็ยังดูเสียนนท์ไปดูกับ
มาแล้วเชิญที่
คน
แม่ยายกับแม่ที่ที่
บูธกิจกรรมเอ็มร้อยห้าสิบได้เลย
ยินดีกับเสียนนท์นะครับเมื่อวานไปโอนที่มาโอ้ยินดีน้ำยินดีน้ำครับครับยินดีน้ำ
จะเป็นเกมร่วมใจเกินร้อยเนาะกติกาง่ายๆเลยพี่คะเล่นฟรีไม่มีค่า
ว่าจะเล็กคือหมูนะไป
นะครับแสดงความยินดีกับเสียนนท์น้ำนะครับ
ใช้จ่ายนะจ๊ะ โยนเข้าสามถึงสี่ห่วงรับไปเลยนะคะเอ็มร้อยห้าสิบฟรี
ผมถ่ายรูปกับพ่อกันชัยแล้ว
หนึ่งขวดนะหรือผู้ใดไทยโยนเข่าครบ
เปิดกล้องมาครับเดี๋ยวผมถ่ายให้
มันเป็นยังคือเป็นสิวะ
หาห่วง รับไปเลยนะจ๊ะ
เขากล้องเขาหน้ากล้อง
เอาเปิดดู
เสื้อนะคะจาก เอ็ม ร้อยห้าสิบสุดเท
ซัมซุง
กันไปใส่เบิ่งหมอลำเลยเนาะ
ที่ซีไรอยู่กับไสเฮ้ามองไหน
อ้าวเดี๋ยวสวัสดีครับใจบี
โอเคค่ะมาแล้วค่ะมาแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กลับมาแล้ว
มาแล้วโอ้ยขอโทษน้องสาวหล่า
คือพูดน้อยเลย
จะมาก่อนโอ้
บางหันทีมงานไปเบิ่งไฟอยู่นะครับผม
เนาะเอาเอาอีกแล้วบัดนี้โอเค
เป็นกระเทยนั่งเดียวอยู่ในทีมนะฮะแต่
แมนบอ
เอา
ว่าก็ต้องมาเบิ่งไฟนะครับผมอ่ะคุณพ่อคุณแม่ครับผมวางเว้นจากการตั้งหลังตั้งร้านตั้งแผงแล้วนะครับผม
เครื่องพ่อเล่ามันเป็นยังไง
อ่า
หรือว่าปูสาดจับจองสถานที่นั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ได้ปะ
เชิญมาที่เอ็มร้อยห้าสิบครับ
ไป มันต้องเช็คดีๆแล้วเวลาให้ ให้หมอนเอียงถ่ายรูปไปอายเขาด้วย
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออไม่โค้ดไล่แอปพลิเคชันไล่นะครับบอเป็นไล่หน้าทองนะครับบอเป็นน้องอ่า
อ่าเปิดกล่องครับหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
อ่ามาสแกนไล่ครับแล้วกับกรอกรหัสไต่
ไปฝา
ไต่ฝาครับสิบเอ็ดถึงสิบสองลักครับผม
โอเคครับ
ขอบคุณมากครับ
ลงไปในแพลตฟอร์มครับผมแล้วก็ส่งชิงโชคกันได้เลยครับผมอ่าเท่านั้นนะครับก็มีสิทธิ์ลุ้นกันคุกมือไปเลยครับ
เอาพี่น้อง
ทุกวันเลยนะมือละสี่หมื่นบาทครับพ่อเป็นพี่น้องจ๋ามือละสี่หมื่นเด้อ
คลิปนี้นะครับมาหอดมาถึงแล้วนะครับฝากพี่น้องไว้สำนี้นะครับ
แล้วก็มือ
สี่หมื่นคุณอ่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะ
มือ
มือมือนี่แจกจังบาทเหรอ
ครับเอา โดนๆนะครับพึ่งได้มาวงนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ถ่ายคลิปลงรัวๆครับพี่น้องขอบคุณที่ติดตามทางช่องสอ
แจกได้ข่าวว่าเขาแจกแสนหนึ่งเป็นบอมือหวยออก แม่นบอ
แม่แหละครับผมมือหวยออกครับผมวันที่หนึ่งและสิบหก
หนุ่มทะเบียนเจ โอ วัน Official ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ